สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube สลานลม Official นะครับ คลิปนี้มาบันทึกคลิปในช่องสลานลม Official นะครับ จะมาประกาศรับซื้อเหรียญ5 บาท แบบนี้นะครับในมือผมนะครับ เหรียญนี้นะครับ เหรียญ5 บาทนะครับ รับซื้อสูงสุดเหรียญละ 3,000 บาทนะครับ เดี๋ยวมารับชมกันนะครับว่ารายละเอียดเป็นยังไงนะครับสำหรับท่านที่มีเหรียญตามรายการนะครับ สามารถติดต่อได้นะครับ ไลน์ ID ตรงนี้นะครับ เน้นติดต่อทางไลน์ช่องทางเดียวนะครับ โทรศัพท์โทรมาอาจจะคุยกันไม่เข้าใจนะครับ ถ้ามีเหรียญตามรายการส่งรูปมาเลยนะครับ ส่งรูปมาทางไลน์ตรงนี้เลยนะครับ แอดไลน์หรือว่าสแกน QR Code ก็ได้นะครับ ส่งรูปมา 100% นะครับ ก็คือถ้าใช่ก็คือซื้อ ถ้าไม่ใช่ก็คือยังไม่ได้ซื้อนะครับ ชัดเจนที่สุดคือดูรูปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ จะมาพูดถึงเหรียญ5 บาทแบบนี้นะครับ นี่นะครับ หลายๆท่านคงรู้แล้วนะครับ เพราะว่าผมได้เผยแพร่คลิปทางช่องหลักของผมไปแล้วนะครับ สลานลม Coin Channel นะครับ แต่ว่าเพื่อเพิ่มการเข้าถึงนะครับ หลายๆท่านอาจจะมองไม่เห็นช่องหลักนะครับ มาดูช่องนี้ก็ได้นะครับทำคลิปสั้นๆ กระชับนะครับ เหรียญ5 บาท เหรียญนี้นะครับ ซื้อสูงสุด 3,000 บาทนะครับ เหรียญนี้ผมซื้อมา 2,500 บาทนะครับ จากน้องท่านหนึ่งจากจังหวัดระยองนะครับ เหรียญนี้นี่นะครับ เห็นไหมครับ 5 บาทชัดเจนนะครับ นี่นะครับ 5 บาทชัดเจนนะครับเพื่อนๆ เหรียญนี้นะครับที่รับซื้อสูงสุด 3,000 บาทนะครับ นี่นะครับ เป็นปีพ.ศ. 2558 นะครับ นี่นะครับเหรียญนี้ แต่ว่าเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับ ลักษณะสีแตกต่างกันนะครับ นี่นะครับ สีนี้เป็นเหรียญผิดปกตินะครับ เหรียญ5 บาท ด้านซ้ายมือเหรียญที่ผมรับซื้อนะครับ เป็นเหรียญ Error Coin นะครับ Error Coin ผิดปกติก็คือเนื้อคนละเนื้อกันนะครับ เป็นเหรียญที่ในกระบวนการผลิตเหรียญ5 บาทปกตินะครับ แต่ว่ามีเหรียญตัวเปล่าของเหรียญชนิด2 บาทหลุดเข้าไปนะครับ นี่นะครับ เหรียญตัวเปล่าแบบนี้ เหรียญตัวเปล่าของชนิด2 บาท หลุดเข้าไปยังบล็อกแม่พิมพ์ของเหรียญ5 บาทนะครับทำให้เป็นเหรียญ5 บาท สีทองนะครับ ขนาดเล็กกว่าเหรียญ5 บาทนะครับ แต่ว่าจะใหญ่กว่าเหรียญ2 บาทเล็กน้อยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ดูนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือเหรียญ2 บาทปกตินะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย เหรียญที่ประกาศรับซื้อจะใหญ่กว่าเหรียญ2 บาท แต่ว่าจะเล็กกว่าเหรียญ5 บาทนะครับ แล้วก็น้ำหนักจะเท่ากับเหรียญ2 บาทนะครับ ก็คือน้ำหนักจะอยู่ที่ 4.00 กรัมนะครับ เดี๋ยวผมจะชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นเหรียญ 5 บาทปกตินะครับ น้ำหนักจะอยู่ที่ 6 กรัมนะครับเพื่อนๆ แล้วก็เหรียญ2 บาทปกตินะครับ น้ำหนักจะอยู่ที่ 4.00 นะครับ <coughs> นี่นะครับ น้ำหนักจะอยู่ที่ 4 นะครับ นี่คือเหรียญ2 บาทปกตินะครับ อันนี้คือเหรียญ5 บาทปกตินะครับ แต่ว่าเหรียญที่ผมประกาศรับซื้อคือเหรียญ5 บาทแบบนี้นะครับ แต่ว่าน้ำหนักจะเท่ากับเหรียญ2 บาทนะครับ เห็นไหมครับ น้ำหนัก อันนี้น้ำหนักของเหรียญที่รับซื้อนะครับ 4.00 นะครับ อันนี้น้ำหนักของเหรียญ5 บาทปกตินะครับ จะอยู่ที่ ถ้ามาตรฐานเครื่องชั่งโอเคนะครับ สภาพอากาศโอเค ไม่มีลมไม่มีอะไรทำให้เครื่องชั่ง ยังไงอ่ะ ไม่มีลมนะครับ เพราะว่าถ้ามีลมอ่ะเครื่องชั่งจะมีผลกระทบเกี่ยวกับน้ำหนักนะครับ อาจจะน้ำหนักคลาดเคลื่อนนะครับ แต่ก็คืออันนี้ก็คือแบบ พอเข้าใจนะครับว่าเหรียญ5 บาทปกติ น้ำหนักจะอยู่ที่ 6 กรัมนะครับ นี่นะครับ บวกลบเล็กน้อยนะครับ 5.96 นะครับ แต่ว่าเหรียญ5 บาทสีทองเหรียญนี้นะครับ น้ำหนัก จะอยู่ที่ 4 กรัมนะครับ ซึ่งเป็นน้ำหนักของเหรียญ2 บาท แบบนี้นะครับ นี่นะครับ พอเข้าใจนะครับ เหรียญที่รับซื้อคือเป็นเหรียญ Error Coin นะครับ Error Coin ก็คือเหรียญตัวเปล่าชนิด 2 บาท หลุดเข้าไปยังบล็อกแม่พิมพ์ของเหรียญ5 บาทนะครับ นี่นะครับทำให้เกิดเป็นเหรียญ5 บาท Error Coin นะครับ สีทอง น้ำหนักเท่ากับเหรียญ2 บาทนะครับ นี่นะครับ ไม่มีขอบเฟืองนะครับ เพราะว่าปั๊มไม่เต็มบล็อกนะครับ ขนาดมันจะเล็กกว่าจะปั๊มไม่ติดขอบเฟืองนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ก็ถ้าใครมีแบบนี้นะครับ สภาพสวยๆนะครับ ซื้อสูงสุดเหรียญละ 3,000 บาทนะครับ สวยๆไม่ผ่านการใช้หรือว่าผ่านการใช้นะใช้งานน้อยนะครับ ยังมีผิวยังมีความสวยอยู่นะครับ ซื้อสูงสุด 3,000 บาทนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นสภาพผ่านการใช้งานหรือว่า ตามสภาพนะครับ ตามสภาพนะครับ ซื้อ 1,500 ถึง 2,500 บาทนะครับ เหรียญนี้ผมซื้อมา 2,500 นะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ลองสังเกตดูนะครับ หรือว่าใครต้องการ จะดูข้อมูลหรือว่าที่มันลึกกว่านี้นะครับ ก็สามารถรับชมได้ทางช่องสลานลมคอย Channel นะครับ เพราะว่าช่องนั้นคลิปจะยาวนะครับเพราะช่องเนี้ย ผมจะย่อคลิปลงมาให้สั้นๆนะครับ กระชับไม่เกิน 7 นาทีนะครับ ก็ลองเลือกรับชมกันได้นะครับ ทั้ง 2 ช่อง ซื้อจริงทั้ง 2 ช่องนะครับ นี่นะครับ ใครมีแบบนี้ส่งรูปมาได้นะครับ นี่นะครับ ยินดีรับซื้อนะครับ ซื้อจริงแน่นอน ซื้อมาแล้วนะครับ เหรียญนี้ผมก็ซื้อมานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ เจอกันคลิปต่อไปกับสลานลม Official คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ